รถทัวร์รัตนบุรี สวัสดีครับนิคมออนทัวร์นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ในเส้นทาง สองศูนย์เจ็ดหก นะครับ หน้าบ้านน้ำเขียวนะครับ ช่วงนี้นะครับ บรรยากาศฝนตกนะครับ ตอนเย็นๆนะครับ ถนนตรงนี้สวยครับ กว้างด้วยนะครับ ช่วงนี้นะครับ ดูวิวของรัตนบุรีนะครับ วันนี้นะครับ ฝนกำลังมาครับ แต่ว่ากับบ่แห้งเมื่อไหร่ครับหันภาพสวยนะก็เลยเออหยิบภาพจากบ้านน้ำเขียวตำบลน้ำเขียวนะครับ มาฝากนะครับนี่ ทางไปรัตนาครับจากท่าตูมมานะครับนี่ฝนเริ่มลงแล้วครับ บรรยากาศของช่วงปลายเดือนมิถุนายนนะครับ ตอนนี้นะครับ ช่วงเส้นทางจะมี slope หน่อยนะครับ อยากให้เห็นถึงความสวยงามนะครับ ถึงบรรยากาศดีกว่านะครับ บรรยากาศช่วงฤดูฝนนะครับ โอ้ตกแล้วครับ อันนี้ตกไปก่อนแล้วนะครับ นี่นี่เพิ่งมานะครับ ข้างหน้าเราก็บ้านสำโรง - หนองกานะครับ ดินแดนหนังกลางแปลงนะครับ จริงๆก็มาถ่ายหนังกลางแปลงนะครับ แต่ว่าเลยมาถ่ายต้นตาลนะครับ ขากลับก็เลยเห็นฝนตกนะครับ ก็เลยเก็บ เก็บการเดินทางของนิคมออนทัวร์มาฝากนะครับ กับวิวสวยๆบ้านเฮานะครับ นี่หนักแล้วครับนี่ โอ้หนังดีไซน์ได้บ่นอนนี่รัตนบุรีฝนตกครับ แต่บ้านผมยังแล้งอยู่นะครับนี่บ้านหนองคูนะครับ ซ้ายมือนะครับ โอ้ถาซาลาได้ครับนี่คันมอเตอร์ไซค์นั่งถาซาลารอฝนนะครับ รอฝนหยุดนะครับ บอกว่าบ้านสำโรง - หนองกาถึงบ้านหนองคูก่อนนะครับ ขออภัยนะครับ เมื่อกี้ไม่คุ้นพื้นที่นะครับ จริงๆถึงโรงเรียนบ้านหนองคูก่อนนะครับ ตรงบ้านหนองคู โอ้ แห้งอยู่ครับฝนตกนะครับ หนักอยู่หนักอยู่นะครับ อากาศปิดผมก็เปิดไฟหรี่ไว้นะครับ โอ้ตกถึงบ้านหนองกาแล้วครับ ไม่แน่ใจว่าจะถ่ายคลิปหนังกลางแปลงได้ไหมนะครับ วันนี้ มากับฝนนะครับ หลายวันนะครับที่ไม่ตกนะครับ วันนี้ก็ลงหนักเลยนะครับ แต่เป็นหย่อมๆเนาะยังไม่หนามากแต่ไม่รู้ว่าจะ เอินว่าลิ้นตลอดบอนะครับเนาะมันลิ้นตลอดกับโอ้ เอฟ ซี หนังกลางแปลงก็คือสิ บริแดนแล้วครับมือแรงเนาะ นี่ตรงนี้ขายน้ำผึ้งนะครับนี่ ก่อนถึงสำโรงหนองกาขวามือเรานี่ครับ น้ำผึ้งจากป่าเป็นว่าน้ำผึ้งป่านะครับ อ้าวเริ่มหยุดแล้วครับแต่มันก็ไหลมาข้างหลังเรานะครับนี่ ทิศทางของฝนนะ เราจะถึงบ้าน สำโรงนะครับหนองกานะครับ จุดหมายของเราอยู่ตรงนั้นนะครับ อ่ายังพอฟ้าเปิดอยู่ครับตรงนี้แต่ว่าข้างหลังเรามืดเลยนะครับนี่แลนหนีฝนก็ว่าได้เนาะครับเนาะ ทางนี้แดดออกแล้วนะครับ อ้าวเราเห็นเมฆฝน กำลังไหลไปโอ้ยหอดบ้านผมเลยเด้อครับ <laughs> อุทุมพรพิสัยนะครับอันนี้รัตนบุรี นี่ครับบ้านสำโรงหนองกานะครับ จะไปเข้าตรงวัดเนาะเอา ถึงจุดหมายแล้วครับ จะเลี้ยวเข้าเป็นวายุวัดเนาะเดี๋ยวเราไปดูว่า หนังฉายอยู่ตรงไหน เอฟ ซี ได้เพิ่นเมนมาอย่างดีเลยครับ ว่าให้เข้ามาถ่าย ทำหนังหน่อยเพิ่นว่านะครับ อ๋อไม่ใช่เพิ่นว่าวันนี้มีหนัง ที่บ้านหนองกานะเพิ่นว่านะครับ น่ารักมากเลย เอฟ ซี นิคมออนทัวร์ต้องขอขอบคุณนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนด้วยนะครับ โอ้ยฝุ่นกำลังไล่ จี่มาเลยครับนี่ก็ลมกำลังมาเนาะ แล้วเขาก็เปิดไฟเลี้ยวไว้สิเขาตรงวัดเลยนะครับ เลยวัดมาแล้วมาเพื่อน สงสัยเลยมาครับเมื่อกี้ซุ้มประตูวัด
แล้วแม่ส่งประตูอยู่ตรงนั้น
<laughs> ซุ้มประตูตรงโรงเรียนเก่า น่าจะนะ
ทางนี้เนี่ยเข้าแถวนี้บ่ได้
เข้าทางบ้านก็ได้แต่ว่า เลยแล้วแหละ <laughs> เอาไหนโรงเรียนเก่าเราเลยแล้วบ่ นี่โรงเรียนเก่าข้างหน้าเรา นี่ซุ้มนี่ อ้าวเข้าวัดเลย เป็นว่าฉายอยู่ตรงวัดเนาะ เราก็ซ้ายไปก่อนโอ้แต่ว่าฝนมันบางๆเองครับนี่เอาไม่เป็นไร ไปถึงจุดหมายเลยนะครับ
ลมกำลังมา
ลมกำลังมาเนี่ยครับไหล มาก่อนฝนแล้วครับนี่เอา มาถ่ายคลิปหนังกลางแปลง ไอ เอส ภาพยนตร์นะครับวันนี้นะครับนี่ข้างวัดเพิ่นว่า ไม่แน่ใจว่าวัดฟังผุนหรือวัดฟังที่ <laughs> ต้นนี้เพิ่นเดินบ้านสำโรงเราต้องนั้นบ้านหนองกาหรือเปล่า ใช่ บ้านสำโรงโอ้น่าจะใช่แล้วแหละนี่ตรงวัด
ได้ยินเสียงเพลง
อืมเสียงเพลงแล้ว โอ้ นั่นแหละครับเห็นโครงหนังแล้วซ้ายมือเราฉายที่ผมเคยมาถ่ายแล้วครั้งหนึ่งนะ หมู่บ้านนี้นะครับ โอ้ ได้ยินเครื่องเสียงเหรอครับ โอ้ฝนมาอย่างไรนี่ เห็นแล้วนะครับหนังกลางแปลงนี่ โอ้ ยังไม่ ไม่เห็นตอนขึ้นจอนั่นนะครับเห็นขึ้นจอแล้วครับเดี๋ยวเราค่อย ถ่ายคลิปเต็มมาให้ชมนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมนะครับพบกันในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ